มา และแล้ว ก็โดนจนได้ อืม ตอนแรกก็ว่าจะไม่ซื้อ มีผ้าใบมีรองเท้า safety อยู่แล้ว แต่ยังว่านะนะ ของก็ต้องมี อ่ะดูเลย ดูมันก่อนเลย รูปร่างมัน มันเหมือนรองเท้าผ้าใบทั่วๆไปนี่แหละ นะเหมือนทรงมันจะแบบเหมือนแวนอะ สลิมสลิม คือก่อนหน้านี้ก็ใส่รองเท้าผ้าใบอยู่นะ แต่เดี๋ยวมันจะบอกความแตกต่างให้ว่ามันต่างกันยังไงโอเคดู หน้าตามันก่อนข้างหน้าก่อนเลย โอเค มันจะมี เป็นยางนะ แต่ว่าตรงนี้แข็ง หัวแข็ง เอาไว้กันกระแทกได้โอเคเวลาเกิดอุบัติเหตุ ตรงนี้เหมือนอันนี้ข้างซ้ายนะเป็น เหมือนน่าจะทำไว้เตะเกียร์ อีกฝั่งไม่มี ฝั่งสิ อืมอีกฝั่งไม่มี โอเค อ่าโอเค ถ้าเป็นรถ เกียร์ธรรมดาเนี่ยฝั่งซ้ายก็ต้องงัดเกียร์เข้าเกียร์ถ้าเป็น ถ้าเป็นผ้าใบปกติเนี่ยถ้า เตะบ่อยๆก็คงจะแบบเป็นรอยขาด โอเคอันนี้เขาก็ ให้ยางหนาๆเลยนะ โอเค ตำแหน่งก็น่าจะ ดีนะ โอเคต่อไป ไหนต่อดีส้น ความแตกต่างก็คือมัน มันก็แข็ง การส้นเท้าแล้วมั้ง โอเคแต่ยางตรงนี้ไม่แน่ใจ เอาไว้เตะขาตั้งหรือเปล่า เอาไปลองดูหนาเหมือนกันนะ โอเค แล้วก็มันจะมี กัน ตรงข้อเท้า เวลาล้มสไลด์ จะช่วยได้นะ โอเค เออลืมบอกอันนี้มันเป็น ของยี่ห้อ ไทชิของญี่ปุ่น รุ่น อาร์ เอส เอส สิบเอ็ด ใช่ไหมเออ โอเค อืมอ๋ออีกอย่างหนึ่งคือ รุ่นนี้ มันจะเสริมพื้น ด้านในคือพื้นรองเท้าเนี่ยประมาณนี้ แต่มันจะมีพื้นด้านในอีกประมาณนี้ เวลาเท้าเราเข้าไปอยู่เนี่ยเท้าเราก็จะอย่างนี้ คือทำให้เราเหมือน ง่ายๆคือเหมือน สูงขึ้นอ่ะ เวลาเรายืนมันก็จะแบบ มั่นใจมากขึ้นอ่ะเพิ่มความสูงให้กับคนที่แบบตัวไม่ค่อยสูงอย่างผมเนี่ยสูงแค่ร้อยหกสิบห้า พอใส่คู่นี้ไปก็คือ ปลายเท้าเกือบถึงพื้นเอ้ยส้นเท้าเกือบถึงพื้นแต่ก่อนนี้ถ้าเป็นผ้าใบนะคือเกือบปลายเท้าจิกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมีคลิป ตอนหลังให้ดูว่าใส่ผ้าใบกับใส่รองเท้า รุ่นนี้เนี่ยมันต่างกันเยอะไหม โอเค ต่อไปเป็น ระบบการใส่คือรุ่นนี้มันจะมีเขาเรียกว่า บี โอ เอ หรือเรียกว่า โบ อา มันจะเป็นเหมือน สลิงอ่ะก็คือเราใส่รองเท้าไปปุ๊บ ใส่รองเท้าไปแล้วก็กดปุ่ม ปุ๊บอ่ะกด แล้วก็หมุนได้เลย มันก็จะหนีบเข้ามา สะดวกมาก โอเค แน่นปุ๊บอ่ะสมมติว่าเราจะถอดเราก็ ดึง โอ้ แล้วก็แหวกได้เลย ขายได้เลย โอเค ดีมากแต่ถ้าเกิด ข้อเสียของมันก็คือถ้าเกิดไอ้ตัวนี้พังเมื่อไหร่มันก็คงจะ เรียบร้อยทันทีก็คือถ้าล้มสักทีหนึ่งหรือไอ้ตัวนี้แตก กลไกหักก็เท่ากับว่ามันก็จะรัดไม่ได้เลย อันนี้ไว้ ว่ากันทีหลังเรื่องอายุการใช้งาน โอเค อ่ะเดี๋ยวให้ดู ให้ดูพื้นด้านในดีกว่า ไหน โอเค พื้น หนาอย่างนี้ คือเวลาเราวางเท้าลงไปเนี่ยเหมือนเราก็จะเชิดขึ้นนิดหน่อยหนึ่ง เวลารับก็จะได้แบบ เต็มเท้ามากขึ้น ช่วยได้สำหรับคนที่ ส่วนสูงไม่ ส่วนสูงไม่ถึงไม่ใช่ส่วนสูงไม่ถึง รถสูงแต่ตัวแต่ตัวคนขับไม่สูง ผมสูงร้อย หกสิบห้า เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้มีวิดีโอให้ดูตอนขึ้นไปคล่อมแล้วระหว่างรองเท้าธรรมดากับ รองเท้าคู่นี้ โอเค taichi rss ศูนย์หนึ่งหนึ่ง rss สิบเอ็ด โอเครุ่นนี้ บอกว่ากันน้ำ กันน้ำด้วย แต่ว่าก็ยังไม่ได้ลองกันคือมันเป็นเหมือน เหมือนผ้านะเหมือนผ้าแน่นๆอ่ะ อืมต้องลองต้องลองภายในเป็น เห็นหรือเปล่า ข้างในก็เหมือนรองเท้าผ้าใบทั่วๆไป ส่วนลายก็อืม ก็เหมือนจะสวยนะ หรือเปล่า โอเคไว้เดี๋ยว เราไปดูคลิป ตอนที่เปรียบเทียบระหว่างใส่รองเท้า แตะรองเท้า ผ้าใบรองเท้า ไทชิคู่นี้แล้วก็รองเท้า safety ดูว่าความแตกต่างของ ของมันเนี่ยเป็นยังไง โอเค